สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับตอนนี้เบียร์ก็เดินทางนะครับผมมาถึงบ้านพี่นัทแล้วนะครับวันนี้ทำไมคนคนเยอะจังเลยโอ้โหทุกคนรอต้อนรับบ่าวเบียร์นะครับ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับเบียร์แวะหาอยู่บ้านอยู่เบียร์มองมองว่าเอ้ยบ่เห็นรถมอเตอร์ไซค์ไหม
อ่า
แม่
แม่หาก็บอกกันเนาะนะคะไลน์ก็มีนะคะ
มา บอกว่าสิไปแวะเบิ่งของอะนะ
เฟซก็หาย
เดี๋ยวเขาโทรมาแล้วนะเรื่องนั้นเดี๋ยวต้องไปเดี๋ยว
ไล่ก็เงียบ แค่น้อสาว
ยังไม่อาบน้ำเลย
ฮะ
คุณแม่นายสวัสดีค่ะ
ยังไม่อาบน้ำเลย
โอ้บ่ใกล้ละ
อ่าไม่ต้องอาบหรอกพี่ไม่ต้องอาบหรอกไม่ต้องอาบหรอกนะคะคุณอ้อยสวัสดีนะคะ
เนี่ยมาแล้วเป็นไงเออ
ค่ะ
เออ
โอ้ย
กอดน้ำแน่กอดน้ำแน่
เออมีมีมีของมาฝากด้วยมีของมาฝากด้วย
อะไรอีกอะยังเอาอย่างมาฝาก
สิ่งเฮ้ยมาเอาเลยไหม
ฮะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอาฝากมาฝากมา
หมักหมักเล็บแมวเอาเบียร์หมักเล็บแมวมาฝาก
เดี๋ยว เอาอย่างมาฝากเบียร์
หมักเล็บแมว
ป่าป่ะ
เดี๋ยวค่อยจะพาเจ้าไปดูอะไร
ไปดูอะไรอ่ะ
ฮะ
สิ่งลี้ลับเหรอ
สิ่งลี้ลับ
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 ไม่มีอะไรหรอก
ฮะเขามีอย่างบอก
อืม
มีอะไรมาฝาก เอฟ ซี
อ้าว
อ้าวล็อกรถ
มันล็อกเองนะคนเยอะเลยโอ้จะเทวันนี้แล้วบ่
เดี๋ยวนี้แหละเพราะต้องช่วยทำวันที่เก้าเดี๋ยวมันบ่ทันถ้าอยู่คนเดียว
อ๋อ ทันปีใหม่ก็คืออยู่นี่แหละปีใหม่นะ
ว้าว <laughs> ของโปรดมาแล้วเอ้ยจักบาทเอ้ยมีบักกล้วยด้วยเอ้ยเอ้ยโอ้ยอีหยังมาเนี่ย
บวย
ป้าซื้อแต่ของหนักเอาเอาหมดยังโอ้ยหมักละมุดโอ้ย
อย่าสั่นอย่าสั่น
เดี๋ยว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 
อะไร
มันจะไหวไหมเนี่ย
ได้ไหม
ไอ้ไอ้ดูน้องเจ้าซื้ออะไรมาให้
อืม
โอ้โห
ไป
โอ้ยของบักหลาย
เอาไปก่อนเอาไปสั้นมีก่อนไปไหมเนี่ย
ฮะอะไรนะ
จะคิดว่าพี่ชอบพี่ชอบที่สุดก็คือเกี๊ยวกุ้ง
ใช่ไอ้เบียร์ซื้ออะไรมาฝากมาดูและและมันให้ฮิว เอฟ ซี หนักโอ้ย
นี่นี่
ฮะ
กินน้ำกัน
ของขายบ้านเราแต่ไม่มีกล้วย
ครับไม่ยังมาฝาก
เอาเอามะพร้าวแก้วไง
ข้าวแก้ว
ฮะมะพร้าวแก้ว
มะพร้าวแก้ว
นี่ไอ้สิ่งนี้ชอบ
เหรอ
นี่
อันนี้เหรอนะ
ไม่บาทเหรอ
เออ นี่
ไอ้มะพร้าวแก้วมันสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่า
โอ้
อ๋อ
ไหนดูดิไม่เห็นอะไรเลยเนาะในถุงไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนาะ
พี่ลองชิมดูอ่ะ
เบียร์ค่อยไม่ได้เจอเจ้าหลายวันค่อยจะร้องเพลงอันไพเราะให้ฟัง
มา
โอ้ยไม่
รถดุ
เอาไหมต่อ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 
ลองต่อลองต่อ
บอกพี่อาร์ตร้องเพลงแบบเมื่อวานให้ฟังหน่อยดิ
โอ้พี่ออส
โอ้ มีแต่นักนักร้องไหมผมว่านี่
ใช่ บ้านนี้มีแต่นักร้อง
มีแต่นักร้องครับ นักร้องแล้วก็ดนตรีครับ
นักดนตรี
เขาเรียกบ้านบ้านดนตรีบ่
อืม
บ้านดนตรี
เอ้าไม่ร้องแล้วเหรอเนี่ยรอรอ
ไม่ได้ร้องไม่ใช่
อะไรไม่ร้อง
ฟังนะเนี่ย
เดี๋ยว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 
พี่
โอ้จะครบซองไหมว่ะ
เอฟ ซีหาย เดี๋ยวเขาหาย
ได้กีตาร์ไหม
มา
เบียร์ไปดูในบ้าน
ครับที่
ฮะ
เจ้าเจ้าพี่
พี่นัททำหอยไว้ให้เจ้า
เหรอ
มีทั้งหอยเด็ก หอยน้อย หอยเล็ก
เนี่
โห
ย
แกแกเคยกินไหมหอยอะ
ได้เอาต้นหอมหนีก่อนแถมสาย
ฮะ
หอยของหมักเลยอ่ะ
ต้องต้องต้องใช้ลิ้นในการรับรสนะ
เอาหอยอะไร ฮะ ใช่
อ่า
แมน
ต้องใช้เออ
ดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยเสียงพี่นัท
เอ้ยไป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 ชิม
มา
ดีเจ
หอยไหม
เนี่ยกินได้ก่อนกินได้ก่อน
ดีเจช่างทองใช่ไหม
ฮะเออกินนี่ก่อน
อืม
เนี่ยดี
กินนี่แล้วจะฟิน
หิวหิวหิว
อย่าพูดเยอะดี
เอฟ ซีอารมณ์ดี
กลัวหิว กลัวกลัวมันร้อนไง
ฮะ
อากาศคงจะเย็นสบายเย็นสบายครับถึงมีแสงแดด
นี่ นี่
แต่มื้อนี้ก็บ่หนาวปานใดเด้
สบายครับ
นี่
บ่หนาวบ่หนาวบ่หนาว
โอ้เช้าหนาวอยู่
บ่หนาว
อ่า
เหรอ
นี่กินให้ดูของที่
อืม
ใครก็ได้ถ้ามาเยี่ยมพี่นัทนะซื้ออันนี้มา
มันบ่ลมมันก็เลยบ่หนาวมันบ่เย็น
สวัสดีเอฟ
อันเดียว
ซี
สวัสดี
อยู่จบ
หน่อย
ครับ
เอาอันเดียวเดี๋ยวไปซื้อมาตั้งหลายอัน
ออนสวัสดีครับ
แล้วได้กินอะไรนะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ป๊อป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 
ับ
สวัสดี เอฟ ซี ค่ะ
หวาน
อืม
ครับผม
วันนี้เรา
อืม
อร่อย
จะมาเทพื้นนะคะให้ช่วยพี่นัท
แมน
มันอร่อย
นะคะ คุณหนิงสวัสดี
เหรอ
อะไรอ่ะ
ค่ะ คุณไทยค่ะ
ชอบจริงๆนะ
เนี่ยบังพี่พี่เอาเลย
ขอบคุณค่ะ
สลงสลาย
ชอบ
สวัสดีทุกท่าน
เนี่ย
ปลาไหลห่อเกี๊ยวกุ้งชอบมาก
เลยนะคะ ก็นะคะ มาแล้วมาแล้วพี่โสนะคะ
ดู
อืม
สวัสดีค่ะ
อืมเดี๋ยวคืนนี้ให้ดู
นะคะ
แต่ผู้หญิงเขาชอบเลยนะ
มาแล้วมาแล้วไปใส่มาเนาะ
สมุก
จะใส่
อืมครับ
สมุก
มาเนาะ
นี่คืออะไรอ่ะ
ที่ใบ
ไปใส่กระไดมันสิว่าแล้วเนาะ
มะพร้าวแก้ว
คิดถึงคิดถึงขอบคุณค่ะ
เพราะว่ามันมองไม่เห็น
อืม
นะคะ
นะ
เราก็จะไปกินมะพร้าว
ลองดูอ่ะ
อืม
แก้วกันตอนนี้นะคะ
เอาแอลอ่ะ
ก็ กินค่ะพี่
รักอ้อแอลมากให้เส้นเดียวก็พอ้
โอ ยให้หนึ่งห่อไปเลยพี่
เราก็เอามาให้เส้นเดียวก็พอเพิ่นว่า
มาเขาให้เส้นเดียวพอ อันเส้นเดียวก็พอ
ลองชิมมันก่อน
อืม
แซ่บแซ่บ
อืมลองชิมดูก่อน
มะพร้าวแก้วของนครพนมหรือเปล่า
อืมลองเลย
ไอ้ไอ้เจมเจม
ของมุกดาหาร
บอก
เจมเจม
ของเชียงคาน
เชียงคาน
อันนี้นะไอ้ต้องทำเป็นมอง
เชียงคาน
แอบมาแล้วห่อหนึ่ง
ไม่เห็น
ถ้าเราซุกเนี่ย
เพราะมันคือมะพร้าวแก้ว
ซุกลอง
แอบมาแล้วหนึ่งห่อนะคะ
ยังบ่ซุก
มากล้วยอะไรอ่ะ
กล้วย
ซ้ำนี่กำลังดีเนาะ
เฮ้
แม่น
ฮะ
ย
ไอ้อะ
ซ้ำนี่กำลังดี
ฮะ
พอดีประมาณนี้แหละ
ตีนกาขึ้นไลฟ์นะครับ
ซ้ำนี่
ไม่มันเตี้ยมันสั้นมัน
หกนิ้ว
เฮ้ย
ไอ้นั่นไปหน่อย
ประมาณนี้ทั้งเบียร์น่ะอ่าทุกคนก็มาถึงแล้วนะครับ